สวัสดีครับ เครื่องเลื่อยยนต์สามแปดนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าสตาร์ทไม่ติด มันจะสตาร์ทติดได้ไงครับ น้ำมันไม่เคยใส่เลย เนี่ยแห้งๆเลย เรื่องของเรื่องคือจะคืนของแหละครับ นะครับ ผมเจอร้านนี้สองเครื่องแล้วนะครับ แล้วก็เจอร้านอื่นๆด้วย แบบเนี้ยสี่ห้าเครื่องแล้วครับ ผมเลยถ่ายคลิปไว้ตัวนี้ น้ำมันไม่เคยใส่ทุกเครื่องเลยครับ แต่บอกสตาร์ทไม่ติด คนเราก็แปลกขอเคลมด้วยครับ เครื่องนี้ถ้าปกติไม่ให้เคลมนะครับ ก็ลองมาดูกันเลยครับ น้ำมันไม่เคยใส่เลย แล้วจะมาบอกว่าสตาร์ทไม่ติดเป็นไปไม่ได้เลยเนี่ยเห็นนะหล่อโซ่ก็ไม่เคยใส่ แล้วก็ไอ้ตรงแยกน้ำมันนะครับ ยังไม่เคยแยกเลยครับดูดิ เนี่ยแล้วจะบอกว่าสตาร์ทไม่ติดมันเป็นไปไม่ได้ครับ ใช้น้ำมันครับ ไม่ได้ใช้ไฮบริดไฟฟ้าครับ ถ้าปกติไม่ให้เคลมนะครับ ก็ลองสตาร์ทดูเลยนะครับ หลังจากแยก เนี่ยครับทำท่าจะติดแล้วก็ปิดโช้คไป ก็ดึงประมาณสามที ก็ติดแล้วนะครับ เนี่ยครับ ไม่ติดตรงไหนครับ คนลูกค้าอย่างว่าแหละครับเขาเขานิดหน่อยนิดหน่อยเขาก็จะคืนของครับ ร้านตัวแทนก็เนี่ยครับ ปกตินะครับ ไม่ให้เคลมไม่ให้เปลี่ยนนะครับ สินค้าไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เร่งได้นะครับ ต่อมาครับใส่ฝาเบรกเดี๋ยวลอง test มีโหลดดูครับ ก็สตาร์ทติดนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมตรงไหนเลย เบรกก็สู้โหลดนะครับ เนี่ยครับ ปกตินะครับเครื่องนี้ ถ้าคลิปนี้ลงเมื่อไหร่ก็แสดงว่าวันนี้วันเกิดผมนะครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you แฮ่คนเดียวก็สนุกได้ เนี่ยครับ ปกตินะครับ ส่งคืนครับ เครื่องนี้ไม่ได้เป็นอะไรไม่ให้เคลมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ